แค่เอาใบ10มาเอาส่วนลด100,000ไปแค่นั้นนะพี่นะ
ครับผมโอเคเลยตรงกับรีวิวทุกอย่าง10 บาท10 บาท
อันนี้เดินทางมาจากไหนครับพี่
สระบุรีพอดีแฟนเขาดูรีวิวคุ้มไหมคุ้มตรงกับรีวิวทุกอย่าง
เราได้โปรโมชั่นอะไรครับพี่
10แลกแสนนะ
ออกยากไหมพี่
ที่นี่ไม่ยากนะ
เคยไปดูที่อื่นมาเหรอ
เคยออกป้ายแดงก็โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเงินดาววางไปแสนกว่า
แล้วของผมอ่ะ
โอเคเลย10 บาท
เนี่ยครับเป็นทางเลือกครับจะไปเสียเงินเป็นแสนหรือมาหาน้อง10 บาทก็เลือกเอานะโอเคครับพี่วันนี้ขอบคุณมากครับแต่ลูกค้าเดินทางไกลไม่ใช่อะไรต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยอ่ะไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีอันนี้เดินทางมาจากไหนครับพี่
จากสารคามครับออกง่ายครับ
เอกสารเยอะไหมพี่
ใช้บัตรประชาชนครับ
แล้วได้โปรโมชั่นอะไรครับพี่
10แลกแสนครับ
ได้จริงไหม
ได้จริงครับ
ยุ่งยากไหมพี่ในการเอาแบงค์10มาแลกแสนเนี่ย
ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ
เอาใบ10มา
ครับผม
นี่ครับนี่แค่เอาใบ10มาเอาส่วนลด100,000ไปแค่นั้นนะพี่นะ
ครับผม
แล้วเป็นไงพี่ของตรงพวกสกงสเกิร์ตรอบคันเขาให้จ่ายไหม
ไม่ครับ
แต่งให้ฟรีนะไม่มีคิดเพิ่มตามโฆษณา
ครับ ครับผม
โอเคครับพี่วันนี้ก็ขอบคุณมากครับนะช่วงนี้วุ่นฮะปล่อยทั้งวันทั้งคืน เบอร์ครับเบอร์
0951989916 นะครับ เบอร์โทรนี้สามารถเพิ่มไลน์ add ไลน์ได้ หรือจะ add ไลน์ที่ @222A ครับ ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับ